กราบสวัสดีจ้าทุกคนนะคะ สวัสดี นักเรียนนะคะที่เข้าห้องนี้นะคะ ที่สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ ใช้เป็นเลขล่านะคะ ก็คือจาก ลาวสันติภาพไปถึงลาว EX เลยนะคะ แล้วก็จะยิงยาวไปถึงนิเคอิ VIP กับนิเคอิจีนฮัง ปกติได้เลยนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องทำสถิติด้วยนะคะทุกคน แต่สูตรนี้แอดบีทำมา นานแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเดินดี แล้วก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ ทำกันนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนนะคะ กด เพิ่มกด ช่วยสั่งซื้อสินค้าแอดบีได้นะคะ ในใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ กด ได้เลยนะคะ ช่วยกันสนับสนุนแอดบีด้วยนะคะทุกคนเพื่อ มีแรงทำงานกันต่อไปนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP นะคะทุกคน 299 บาทตลอดชีพโปรโมชั่นของวันแม่นะคะ และถ้าใครอยากเรียนสูตรตาราง 15 ช่องนี้เป็นสูตรหลักของแอดบีเลยนะคะ อยู่ที่ราคาที่ ปกติแล้วนะคะ 2,999 โปรนะคะก็ยังอยู่นะคะ เหลือ 1,999 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะถ้าใครอยากเรียนรีบทักมาได้เลยนะคะ โปรนี้นะคะ และสูตรในกลุ่มนะคะ เราจะอัปเดตให้ทุกคนนะ ได้ทำกันนะคะ ได้ทำกันถ้าแอดบีคิดสูตรได้ใหม่นะคะ จะเอามาอัปเดตในกลุ่มปิดของ Facebook นะคะทุกคน สูตรนี้ง่ายมากเลยนะคะ แต่เรายกตัวอย่างมาให้แค่ ลาวสันติภาพนะคะ ถึง ลาว EX นะคะ ลาว EX นะ เพราะว่าแต่ถ้าเรายิงยาวมัน อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ แต่บอกได้เลยว่ามันยิงยาวถึงนิเคอิฮังจีน VIP แล้วก็ปกติเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำดีกว่าว่าสูตรนี้ใช้อะไรบ้างนะคะ สูตรนี้แอดบีจะให้ทุกคนนะคะ ให้ทุกคน เอา2ตัวล่างลาวประตูชัยดึงออกมาก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ดึงออกมานะคะ ดึงออกมาก็คือ7 2นะคะเราจะมีตัวแปลงเลขด้วยนะคะตัวแปลงเลขเพราะว่าดึงออกมาปุ๊บ เราจะใช้ตัวแปลงเลขของเรานะคะ เราจะยกตัวอย่างเรา ตัวแปลงเลขนะคะ ก็คือ0 2 1 7นะคะ2 0 2นี่ก็ซ้ำนะคะเพราะว่ามันนี่ ก็จะเป็น3 8 4 5 6 9นะคะ ตัวแปลงเลขของเราจะเป็นดังนี้นะคะทุกคนตัวแปลงเลข พอเราดึงเลขชุดไหนออกมาแล้วให้เราใช้ตัวแปลงเลขทันทีนะคะ ตัวแปลงเลขทันทีคือตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าชุด แปลงเลขนะคะชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเรียกชุดแปลงเลขนะคะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงเลขเลยนะเราดึง เราอาจจะใช้2ตัวบนหรือ2ตัวล่างก็ได้นะทำสถิติไว้ หรือจะดึง ทั้ง4ตัวนี้นะคะ เอาไปเป็นจับไหลได้เลยนะคะทุกคน มาดีนะคะมาดีเห็นไหม มาดีมากๆเลยนะคะทุกคน อาจจะมีหลุดบ้างนะคะอาจจะมีหลุดบ้างเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยดีกว่า เราจะดึงให้เป็น2 7 2นะคะ1 0นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม2ตัวบนคือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเพิ่มตัวนี้นะคะเลข4นะคะทุกคนเลข4ก็จะเป็น4แล้วก็5ทุกคนเอาไปจับวินเลยนะคะ แต่ว่าหลักๆถ้าให้วิ่งลูดจะให้วิ่งลูดตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้จะให้เป็นวิ่งลูดนะคะ อันนี้คือจะให้เป็นชุดวินเล็กนะคะ นี่นะชุดวินเล็กถ้าใคร ไม่ชอบอันนี้แบบว่า ไม่เอาไปเจาะ ชุดวินเล็กก็สุดปังเหมือนกันนะคะ สุดปังเหมือนกันแต่ว่าอยากจะให้จับหมด ทุกคนลงทุน แต่ว่าลงทุนเท่าไหร่ก็คำนวณเอานะคะ คิดว่ามันได้แน่นอน ไม่ต้องกลับนะคะหรือกลับด้วยก็ดี นะถ้าเราเจาะออกมาแล้วนะคะสมมุติว่าเราเจาะออกมาแล้ว มันจะเข้าเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะเข้า12นะ เห็นไหมคะเข้า12แตก412แตกเลยนะคะ412อันนี้เข้ารูด2นะคะเข้าอันนี้เข้ารูด2นะคะ ตัวนี้เข้ารูด2นะคะ ต่อมานะคะต่อมา อันนี้นะคะ เข้า24นะคะ ตัวนี้เข้า24นะคะ24เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปที่ นิเคอิ VIP นะคะเมื่อวันที่2นะคะ นิด VIP นะ นิดวีเช้านะคะนิดวีเช้ามันจะ เข้า2นะคะ กับไอ5 05นะคะ มันผลของเขาออกคือ205 06นะคะ เข้า05แตก205นะคะ และผลจีนนะคะผลจีน เช้าไม่เข้านะคะตัวนี้ผลจีนเช้าไม่เข้า นะคะ ถ้าไม่เข้าก็พักเปลี่ยนเป็นสูตรอื่นเลยนะคะ หมายถึงรอบบ่ายนะคะแต่ว่า นิเคอิเช้าปกตินะคะ อันนี้ VIP หุ้นจีนเช้าปกติเข้ารูด2นะคะ ไม่เข้านะคะนี่เคอีมันเมื่อวานวันที่2มันออก6 3 3 6เมื่อวานมันออก นี่เช้าปกติออก6 3 3นะคะ4 9อันนี้ไม่เข้านะคะต่อมาจีนนะคะจีน เช้านะคะจีนเช้ามันออก3 5 8นะคะ5 1เข้า51นะคะ แล้วก็จีนเช้านะคะจีนเช้า เข้า51นะคะทุกคน ก็จะได้ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ลองเอาไปทำดูนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะตัวนี้อ่านให้เรียบร้อยนะคะ ได้ทั้งจีนฮังได้ทั้งปกติแล้วก็ หลักๆเลยลาวพัฒนาลาวสันติภาพ ประชาชนลาวแล้วก็ลาว EX นะคะเดี๋ยวจะทวนให้นะ ถ้าทวนให้นะคะทุกคน ให้เอาผล2ตัวล่างลาวประตูชัยคือ27นะคะ เอ้ย คือ72นะคะ เอามาแปลงเลขนะ คือ1 0 4 5นะคะ จับวินให้หมดนะคะจับวินให้หมด นะคะจับวินให้หมด จับวินให้หมดมันก็จะได้ตัวนี้ลาวสันติภาพได้เลข2นะคะตัวนี้ นะคะแล้วก็ลาวประชาชนลาวได้12นะคะตัวนี้ แล้วก็ลาว EX นะคะได้24คือตัวนี้นะคะ ต่อมานิเคอิเช้านะคะได้05นะคะ จีนเช้านะคะ ได้51นะคะคือตัวนี้นะคะ อย่างงกันนะคะก็คือมันเป็นสูตรจับไหลได้นะคะ แต่ก็ถ้าอยากจะให้บอกคือว่าถ้าเรา ได้หุ้นไหนตามเป้าที่เรากำหนดคือกำไร ให้หยุดทันทีนะคะให้หยุดเล่นทันทีในวันนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราฝืนเล่นไปมันอาจจะไปหลุด กำไรหายจากหุ้นอื่นได้ สมมุติว่าเราชอบนิเคอิหรือจีนนะคะ ถ้านิเคอิไม่เข้าอัดจีนได้เลยนะคะอัดจีนได้เลยนะคะทุกคน มั่นใจ 100% นะคะสูตรนี้แอดบีได้มานะคะก็ อยากจะให้คนทุกคนทำและ ให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะสูตรนี้นะคะและทุกใครทุกคนที่อยากสนับสนุนแอดบีนะช่วยกดลิงก์ สินค้าในใต้คอมเมนต์ของแอดบีนะช่วยกันนะคะหรือจะช่วยกันอุดหนุนสักนิดนึงก็ได้นะคะทุกคนสินค้าของแอดบีก็ เป็นสินค้าที่ดีนะคะอันไหนดีก็จะเอามาให้ทุกคนนะคะทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ